เรากินของดีๆเข้าไป กินน้ำดีๆเข้าไป ทำไมขี้เหม็นเยี่ยวเหม็น ฮะ ทำไมถึง expect ว่ามันจะหอมล่ะครับ ฮะ กินอะไรเข้าไปไม่กะให้มันผ่านกระบวนการย่อยเลยล่ะครับ ฮะ ลำไส้เรายาวสิบกว่าเมตรเนี่ยกะให้อาหารมันผ่านไปเฉยๆเลยล่ะครับ ฮะ เริ่มจากกลิ่นขี้ก่อนดีกว่า ง่ายกว่า อีสิ่งดีงามที่คุณพี่เขาบอกเนี่ยมันดูดซึมไปละที่ลำไส้เล็ก แต่ที่เหลือจากนั้นที่ย่อยไม่ได้ดูดซึมไม่ได้เนี่ยมันจะไปสู่ลำไส้ใหญ่ครับ ไปเป็นขี้ ลำไส้ใหญ่เนี่ยแบคทีเรียเพียบเลย มันก็ไปลุมกินของเหลือนั่นแหละ แล้วมันก็ปล่อยของเสียออกมาเป็นก๊าซครับ ก๊าซนั่นแหละครับกลิ่นขี้ แล้วก๊าซนั่นน่ะก็คือตดด้วย จริงๆเคยเล่าไปแล้วเรื่องตด แล้วก็มีคนมาเม้นอยู่นั่นแหละว่าตดก็คือลมผ่านขี้ไง หนู ลมข้างนอกมันจะมุดตูดเข้าไปผ่านขี้ได้ไงลูก หนูเป็น X-Men เนาะ อ่ะ จบครับกลิ่นขี้ อันนี้ง่าย กลิ่นเยี่ยวเนี่ย complex กว่า เยี่ยวเนี่ยก็คือไตเนี่ยมันกรองเอาของเสียออกมาจากเลือด แล้วก็ทำให้มันอยู่ในรูปของยูเรียครับละลายไปกับน้ำ ประเด็นคืออียูเรียเนี่ยลองไป search ดูก็ได้ มันเป็นของแข็ง มันไม่มีสี แล้วมันก็ไม่มีกลิ่น แล้วกลิ่นเยี่ยวมันมาจากไหนครับ คำตอบก็คือถ้ายูเรียไปเจอกับแบคทีเรียเนี่ยมันจะโดนเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียครับ และแอมโมเนียนี่แหละคือกลิ่นเยี่ยวของเรา งั้นแสดงว่าทางเดินปัสสาวะทั้งหมดของเราตั้งแต่ไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะมีแบคทีเรียอยู่หรอ ไม่มีครับ ถ้ามีนี่ไตห่าเลยนะนี่คือติดเชื้อแล้วนะ ระบบปัสสาวะเนี่ยปลอดเชื้อทั้งระบบครับ ไม่เหมือนที่ลำไส้ใหญ่ แปลว่าฉี่เราตอนที่อยู่ในตัวเราเนี่ยสะอาดนะปราศจากเชื้อโรคนะ แต่พอเราฉี่ออกมาเมื่อไหร่ มันก็ไปเจอกับแบคทีเรียในส้วมนั่นแหละครับ ยูเรียก็โดนเปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย แล้วก็ส่งกลิ่นออกมา สังเกตดิ ยิ่งฉี่ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ยิ่งกลิ่นเหม็นขึ้นเท่านั้นนะแอมโมเนียมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ จบแล้วอันนี้กินขี้กินเยี่ยวแบบปกตินะ ใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ